แค่ขอมีเธอแค่ได้พบเธอจะเจอเรื่องใดไม่หวั่น
สวัสดีค่ะ คุณตำรวจมีธุระอะไรคะ
ผมมาขอพบคุณศรีดากับคุณสาวิตครับ
ค่ะ
แม่ แม่ครับแม่
อะไรตาเอ วิ่งเข้ามาอย่างกระโดนผีหลอก
ตำรวจครับตำรวจมาหาเรารออยู่ข้างล่างครับ
ฮะ ตำรวจเหรอ ตำรวจ มาทำไมที่นี่
สวัสดีครับคุณศรีดาคุณสาวิต
คุณตำรวจมีธุระอะไรกับดิฉันเหรอคะ
มีผู้แจ้งเบาะแสเกี่ยวกับการจ้างวานคนให้เผาขับของคุณพิมสุดา ว่าเรื่องนี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับคุณนายและลูกชายด้วยครับ
ใครกัน ที่มันกล้าใส่ร้ายฉันกับลูกชาย มันเป็นใคร
เราบอกไม่ได้ครับ แต่ผมต้องขอเชิญคุณนายกับลูกชายไปให้ปากคำที่สถานีตำรวจด้วยครับ
ฉันไม่ไป
หมายความว่า คุณนายจะไม่ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่อย่างนั้นเหรอครับ
คุณตำรวจ คุณรู้ไหมว่าแม่ผมเนี่ยเป็นใคร แล้วแม่ผมรู้จักใครบ้าง
เราทำตามหน้าที่ครับ คุณนายกับคุณสาวิต โปรดให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ด้วยครับ
ฉันไม่จำเป็นจะต้องให้ความร่วมมือกับใคร ถ้าอยากจะคุยกับฉัน โน่นไปคุยกับทนายฉันได้ ไปตาเอ
คุณศรีดา คุณยอมรับผิดเถอะ พ่อ
คุณทรงศักดิ์ คุณออกจากโรงพยาบาลมาตั้งแต่เมื่อไหร่
นั่นมันไม่สำคัญหรอก สำคัญที่ว่าเวลานี้ผมรู้เรื่องหมดแล้ว แล้วต่อไปนี้ ผมจะไม่ให้คุณทำเลวๆอะไรอีกต่อไป
คุณพูดเรื่องอะไร และอะไรที่คุณว่ารู้เรื่องมันหมายถึงอะไร
ก็หมายถึงว่าคุณเป็นตัวบงการไปเผาคลับของแมมไง คุณรู้ว่าศิลาเป็นหลานของแมม เป็นลูกของผมกับไหม เมียของผมคนหนึ่งที่คุณจงเกลียดจงครั้งนัก แล้วผมยังรู้มาอีกว่า เมื่อ10 กว่าปีที่แล้ว ที่เจ้าต่อมันจมน้ำนะคุณเป็นตัวบงการ คุณเองนั่นแหละ คุณโกหกผมมา10 กว่าปี ว่าเจ้าต่อมันตกน้ำตายเอง ที่แท้ คุณตีมันจนตกน้ำ
แม่ แม่ครับ
ทำไม ใจคอคุณถึงโหดเหี้ยมอำมหิตอย่างนี้ ฮะ
ไม่จริง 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 ไม่จริง
แม่แม่ครับแม่ครับ
สีดาคุณจะไปไหนสีดา
แม่
มันเป็นความจริงที่คุณหนีไม่พ้นหรอกสีดา มันเป็นความจริงที่คุณต้องยอมรับ ซะสิ ว่าคุณทำอะไรเร็วๆลงไป
คุณทรงศักดิ์ นี่คุณเป็นสามีประเภทไหนกันเนี่ย ถึงได้เห็นเมียน้อยมันดีกว่า ถึงขนาดกล้าตำรวจมาจับฉันกับลูกใช่เหรอ
ถ้าเมียหลวงอย่างคุณเป็นคนดี ผมจะไม่ทำอย่างนี้หรอก
คุณทรงศักดิ์
แล้วไม่ต้องมาขอร้องผม ไม่ต้องมาขอร้องผมให้ไปช่วยพูดกับนายตำรวจคนไหนด้วย ผมจะไม่ไปทั้งนั้นน่ะ
คุณทรงศักดิ์ นี่คุณไม่คิดจะช่วยฉันกับลูกบ้างเลยเหรอ
ผมช่วยมาตลอด เวลา10 กว่าปีเนี่ย ผมเนี่ยคิดผิด สนับสนุนคุณกับลูกมาตลอด แต่เดี๋ยวนี้ ผมตาสว่างแล้ว ผมรู้แล้วว่าใครดีใครชั่ว
คุณเป็นคนใจร้าย เห็นลูกเมียน้อยดีกว่าฉันกับลูกนั่นเหรอ
ใช่
แม่แม่ครับแม่อย่าครับแม่ แม่หยุดเถอะ แม่ครับแม่แม่อย่าครับ
ก็ได้ ถ้าคุณไม่คิดจะช่วยฉันเลย ฉันหาทางเองก็ได้ ต่อไปนี้ คุณกับฉัน เราขาดกัน จบคดีนี้เมื่อไหร่ ฉันจะหย่ากับคุณให้เร็วที่สุด ฉันจะไม่ไปไหนทั้งนั้น จนกว่าจะได้พบกับทนายของฉัน
ขอบคุณนะครับที่ช่วยผม
พ่อตัดขาดจากสีดาเขาแล้ว แล้วพ่อจะกลับไปอยู่จังหวัดตราด ถ้าเผื่อ มีอะไรจะให้ช่วย ก็ส่งข่าวไป พ่อพร้อมที่จะกลับมาช่วยลูกตลอดเวลา
หลังจากนี้อาจไม่มีอะไรมารบกวนแล้วนะครับ ผมจะจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อย
ต่อ เรียกพ่อสักคำสิลูก พ่อ พ่อ พ่อขอบใจนะที่ลูกให้อภัยพ่อ ลูกพ่อ
ขอมีเธอแค่ได้พบเธอจะเจอเรื่องใดไม่หวั่น เธอนั้นคือแรงแห่งแสงตะวัน